เอาล่มไปไว้แล้วก็มารีวิวมาม่ารสใหม่ด้วยมาล่ามาล่า
โอเคไอ้ซองสีม่วงของมาล่ารามยอนน่ะ ไปแป๊บนึง สวัสดีท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะมาทดลองมาม่ารสใหม่นะหม่าล่าซัมยังบูด็อก เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมาทดลองต้มกันดิว่าจะเหมือนไอ้ซองสีดำแล้วก็ซองสีแดงว่ามันจะเผ็ดเยอะหรือเผ็ดน้อยเปล่าแล้วก็ไปลองกันเลย ก่อนเราไปต้มมาม่าเราไปโอ้โหหัวฟูเลยเอาไปลองกันก่อน ชิมกาแฟร้านแม่ก่อนแล้วก็ไปกินกับหม่าล่ามาม่าก็ได้ เพราะว่ารสชาติมันจะแสบๆลิ้นอยู่นะยังไม่เคยลองเลยครั้งแรกเลย ไปลองดูกันเลย ไปก่อนเราไปทำคอนเทนต์เราไป ชงกาแฟก่อนไปชงกาแฟหรือชงน้ำอะไรนี่แหละแม่ผมชงให้ดูนะหรือว่าน้ำจะอร่อยแค่ไหน ไปสาธิตการชงดีกว่า ไปทำคอนเทนต์แล้วก็ไปชงชานมก่อน น้ำตาล2ช้อน เฮ้ยรถขับแรงจังวะ น้ำตาล2ช้อนใช่ไหม แล้วก็ นมข้น 1ช้อน นมข้นอย่างข้นๆเลยนะมดตายเลยนะ แล้วก็ใส่นี่เป็นชาสีส้ม พื้นที่ครับแคบนะ อยู่สองคน ใส่ ร้อนมือ คาร์เนชั่น เราปิดแบรนด์ไว้หน่อยนึง ชิม มันออกไปทางชานะแต่ไม่มีกลิ่นชานะ โอเคเดี๋ยวแม่ผมไปชิมนะ ทำดิถ่ายคลิปแล้ว
ทำไรอ่ะ
ทำดิเร็ว
ทำไร
นะชงกาแฟ ปิดแมสทำไมกลัวคนจำสูตรได้เหรอ
ดูสะอาด ไม่ใช่ว่าคนกลัวคนจำสูตรได้ เดี๋ยวจะชงชาให้อ้วนกินไง
กาแฟ
อร่อยมาก อร่อยน้อย
เอาอร่อย 65%
อร่อยแบบซื้อซ้ำหรืออร่อยแบบซื้อไม่ซ้ำ
เอาอร่อยแบบกินได้เรื่อยๆกินได้ทั้งวัน
กินได้ทั้งวันแล้วน้ำเปล่า
ตอนนี้เราก็ใส่ผงกาแฟแล้วก็เติมน้ำร้อนเติมน้ำร้อนไหม
เติมน้ำร้อนหนึ่งกระบวย
ร้อนมากร้อนน้อย
กาแฟ3 ช้อนโต๊ะ
ร้อนมากร้อนน้อยน้ำร้อนอ่ะ
เดี๋ยวเขากำลังจะชงแล้วนะจะใส่
ไปชงดิ
น้ำตาลแล้วนะ ใส่น้ำตาลไป
น้ำตาลครึ่งถัง
หนึ่งกระบวย หนึ่งกระบวยตามด้วย
อะไร
แก้วอะไรเนี่ยเอาไปหลอดเองอะมันอยากไว้ทำไมถึงเนี้ย
นี่คือใส่อะไร
คอฟฟี่เมท1 ช้อน
เขาไม่เมดช่วยเรื่องอะไรกินไปแล้วอ่ะ
กินแล้วอร่อย
สุขภาพดีไหม
ดีแล้วนม2 ช้อน
ใส่อะไร
ใส่น้ำไปอีก200
ไหนดูดิ คุณผู้ชมเป็นชั้นๆเลย
จะคนแล้วนะ
คนเลย ขอคนแบบสตรีทฟู้ดอินเดียหน่อย
คนแล้วนะ
ที่มีชักด้วยอ่ะ มันคนนานจังอะ
คนให้ละลาย
หยิบอะไรเนี่ย
หยิบแก้ว
แก้วสะอาดเปล่า
สะอาดมาก
แล้วใส่อะไรที่ถือในมือ
นมสด นม
ได้ไปแล้ว ชิมแบบเป็นทางการ ก็กาแฟ หมาล่าซัมยังบูด็อก ซัมยังบูด็อกรสใหม่ห่อสีม่วงใครเคยไม่ลองก็มีแต่เซเว่นนะผมไปลองบิ๊กซีแล้วมันไม่มี ดู เป็นไงอย่างเจ๋งไปลองต้มกันเลย แม่อ๋อดอก4 อันหายไปไหนฮะที่บอกให้เตรียมไว้หลังบ้านอ่ะต้มมาม่า อยู่ไหนเขาดอก4 อันอ่ะไม่มีกระเป๋าล้วงวะ ดูเสื้อช็อป เอาดอกเท่าไหร่นะ
20ขึ้นไปทำไมอะ
เอาตังค์
ลงมา
ผู้ชมนี้ของเราเอาฮอทดอกนะที่ผมซื้อแม่มาแค่4อัน นี่ ถ้าชม4อันมันเป็นใช่ไหม4อันอะ4อันเป็นหนังกรอบนะพอกินกับพวกมาม่าเกาหลีมันอร่อยนะผู้ชม ไป โอเคผู้ชมหนังที่เราไปต้มมาม่าซัมยังบูด็อกรสมาม่าเกาหลีนะเห็นนี่ไหม ยี่ห้อนี้ผู้ชมไปหาซื้อกันได้นะผมยังไม่ลองเลย นี่ เอาใส่นี้ก่อนดูหน้าตาที่ผมต้มมาเมื่อกี้ก่อน นี่ผมจะลองชิมแบบยังไม่ใส่อันนี้นะ ขอชิมว่าดอกก่อน รสชาติมันไม่เผ็ดกระโดดนะ ใส่นี้กันเลยผมว่ามัน เด็ดแน่นอน โอ้โห คุ้มค่าแล้วผู้ชม จริงไอ้นี่มันคือเครื่องเคียงของไอ้นนท์ ดูดิ จริงๆต้องต้มกับน้ำร้อนผมบ้าผู้ชมดู แต่ก็แบบ เอาหรอก ขอกิมจิหน่อยผมชอบกินกับกิมจิ ใส่กิมจิเลย รสชาตินี้ดี รสชาตินี้ดีเอาเรื่อง มันเขียนว่าอะไร ไม่มีเผ็ดแรงคุณผู้ชม รสชาตินี้ดี เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะเว้นคลิปกินแล้วนะเดี๋ยวผมจะอ้วนไป คลิปกินหลายคลิปเกิน กิมจิ อยากให้ตากล้องลองชิมนะ กล้องเลย ลองชิม
เอากินกินเลย
เดี๋ยวเขาถ่ายเขาต่อ
จะชิม
ลองชิมดิ ไม่เคยกิน
เคยแล้วกินชิม นี่นะครับผม
เอาเลย ซัมยังบูด็อกนะครับผู้ชม
อืม
เป็นไงบอกรสชาติ
เผ็ดๆครับรสหม่าล่าอร่อยครับ
โอเคได้กินเยอะ ผู้ชมมาต่อมา บูด็อกต่อ ดูกิมจิ เพราะเป็นรสชาติหนึ่งที่สามารถกินได้เรื่อยๆนะ ใครอยากลองก็ไปซื้อเซเว่นได้ตอนนี้ ซื้อกิมจิไปละห่อ40 บาทเอง อร่อย ไป จงโชว์ความกล้าในตัวของคุณออกมาโชว์ความกล้าไป แล้วเจอกันคลิปต่อไป